ขอบพระคุณค่ะท่านประธานอังคณา นีละไพจิตรค่ะ ดิฉันอยากจะขออภิปราย <coughs> สนับสนุนความจำเป็นของการตราพระราชบัญญัติยกเลิกคำสั่งคสช.ที่ 14/2559 นะคะด้วยเหตุผลดังนี้ดิฉันคิดว่าท่านทั้งหลายที่ติดตามปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้คงทราบดีนะคะว่าตั้งแต่ปี 2547 เหตุการณ์ในจังหวัดชายแดนภาคใต้รุนแรงขึ้นแล้วก็ยิ่งมีการใช้กำลังในการปราบปรามก็ยิ่งมีการตอบโต้จากกลุ่มผู้เห็นต่างจนทำให้รัฐบาลในสมัยนั้นเนี่ย พยายามที่จะทำนโยบายนะคะการเมืองนำการทหารเพื่อที่จะให้พลเรือนขึ้นมามีบทบาทนำนะคะในการแก้ปัญหาจนกระทั่งมีการตราพระราชบัญญัติการบริหารและการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ 2553 โดยที่ให้สบต.มีบทบาทนำกรมน.นะคะแล้วก็ให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการแก้ปัญหาของท้องถิ่นนะคะโดยผ่านสภาที่ปรึกษาการบริหารและการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ ในฐานะอดีตสมาชิกสภาที่ปรึกษาชุดแรกและชุดเดียวตามพระราชบัญญัติฉบับนี้ในส่วนผู้ทรงคุณวุฒิที่มาจากการแต่งตั้งของนายกรัฐมนตรีและในฐานะคนทำงานด้านสิทธิมนุษยชนในจังหวัดชายแดนภาคใต้มายาวนานฉันขอเรียนว่า สาระสำคัญของพระราชบัญญัติ 2553 ก็คือ การให้สภาที่ปรึกษาการบริหารและการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งประกอบด้วยผู้แทนทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องทั้งหน่วยงานความมั่นคงผู้นำศาสนาทุกศาสนาผู้นำชุมชนผู้นำสตรี องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นผู้แทนหอการค้าผู้แทนบุคลากรทางการศึกษารวมถึงการศึกษาท้องถิ่น ที่ชาวบ้านให้การยอมรับเช่นสถาบันปน นะคะร่วมเป็นสมาชิกสภา และยังมีผู้ทรงคุณวุฒิที่มาจากการแต่งตั้งของนายกรัฐมนตรีอีก5ท่านนะคะ เวทีของสภาที่ปรึกษาจึงเป็นแพลตฟอร์มใหญ่ ที่ทุกฝ่ายที่มีส่วนได้เสียสามารถเข้ามาถกแถลงและช่วยกันเสนอแนะแนวทางในการแก้ปัญหา ทั้งการพัฒนาด้านเศรษฐกิจนะคะการเข้าถึง เงินกู้ดอกเบี้ยต่ำรวมถึงปัญหาความรู้สึกไม่เป็นธรรมของประชาชนสภาที่ปรึกษาจึงเป็นเสมือนนะคะเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ของทุกฝ่ายเป็นเวทีที่ ทุกฝ่ายต้องใช้ความอดทนอดกลั้นในการรับฟังความคิดเห็นที่แตกต่าง เป็นเวทีที่ทุกภาคส่วนจะร่วมกันแก้ปัญหาอย่างแท้จริงนะคะในทุกมิตินะคะบนพื้นฐานของการเคารพ ความแตกต่างหลากหลายการเคารพคุณค่าและก็ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ อย่างไรก็ตามเป็นที่ทราบกันนะคะว่าภายหลังการรัฐประหาร 2557 หัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติได้ใช้อำนาจตาม มาตรา 44 แห่งรัฐธรรมนูญชั่วคราว มีคำสั่งคสช.ที่ 14/2559 ให้งดการบังคับใช้บทบัญญัติในมาตราต่างๆที่เกี่ยวข้องกับสภาที่ปรึกษา นะคะ ก็เลยทำให้การแก้ปัญหานะคะจากสภาที่เป็น ที่มาของทุกภาคส่วนที่มีส่วนได้เสียนะคะไม่สามารถจะทำหน้าที่ได้ แม้ว่ากรมนเนี่ยนะคะ ตอนนั้นเนี่ยจะได้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการที่ปรึกษาขึ้นมานะคะอย่างไรก็ดีเนี่ยนะคะคณะกรรมการที่ตั้งขึ้นมาเนี่ยไม่ได้ยึดโยงกับประชาชนในจังหวัดชายแดนภาคใต้ และก็ไม่สามารถสะท้อนที่ปัญหาที่เกิดขึ้นจริงนะคะทำให้เกิด ความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจจากประชาชน บางครั้งก็ยังมีการใช้ปฏิบัติการข้อมูลข่าวสารที่ทำให้เกิดความไม่พอใจจากประชาชนและนี่อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ปัญหาความรุนแรงในจังหวัดชายแดนภาคใต้เพิ่มขึ้นใน ทุกวันนี้นะคะ นอกจากนั้นเนี่ยคำสั่งคสช.ที่ 14/2559 เนี่ยที่ให้งด ใช้นะคะบทบัญญัติมาตราที่ 13 นะคะอนุ 1 อนุ 3 อนุ 5 อนุ 6 อนุ 7 และอนุ 9 นะคะ ซึ่งสาระสำคัญนะคะที่ฉันจะขอนำมาเอ่ยถึงในบางอนุก็คือ บทบัญญัติมาตรา 23 นะคะอนุ 5 6 และ 7 นะคะก็คือการให้อำนาจสภาที่ปรึกษาให้สามารถแต่งตั้งคณะกรรมการหรือคณะทำงานเพื่อแสวงหาข้อเท็จจริงนะคะหาข้อมูลข่าวสาร หรือข้อคิดเห็นจากแหล่งต่างๆนะคะกรณีที่ประชาชนร้องเรียนนะคะว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมนะคะสามารถที่จะตรวจสอบเรื่องร้องเรียนจากประชาชนได้นะคะ นอกจากนั้นเนี่ย สภาที่ปรึกษายังสามารถเสนอความเห็นต่อเลขาธิการสบต.เพื่อประกอบการพิจารณาในการสั่งให้เจ้าหน้าที่ของรัฐฝ่ายพลเรือนออกไปจากจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะหรือหากมีกรณีในกรณีฉุกเฉินหรือเร่งด่วนเนี่ยประธานที่ปรึกษาก็สามารถที่จะเสนอความเห็นไปก่อนแล้วรายงานให้กับสมาชิกทราบโดยเร็วนะคะซึ่งตรงนี้จะทำให้เวลาที่ประชาชนมีปัญหากับ เจ้าหน้าที่นะคะ เจ้าที่ของรัฐเจ้าที่ฝ่ายพลเรือนเนี่ย สามารถที่จะขอให้สั่งย้ายได้ทันทีนะคะทำให้ไม่เกิดเงื่อนไขของความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจนะคะ นอกจากนั้นเนี่ยสภาที่ปรึกษายังมีอำนาจพิจารณาเรื่องร้องเรียนของประชาชนนะคะคือพิจารณาได้ทุกเรื่องนะคะที่ประชาชนรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้รับความเป็นธรรมนะคะหรือได้รับความเดือดร้อนที่มาจากการปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัตินะคะของเจ้าหน้าที่หรือการละเลยการกระทำอะไรก็แล้วแต่นะคะซึ่งทำให้ สภาเนี่ยสามารถที่จะ ตรวจสอบในเรื่องของความรู้สึกไม่เป็นธรรมต่างๆที่เกิดขึ้นได้โดยเร็วนะคะ จากที่กล่าวมาทั้งหมดเนี่ยฉันจึงขอเรียนว่าปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นปัญหาระดับชาติ เป็นปัญหาของทุกคนในแต่ละวันนะคะเราเจ้าหน้าที่รัฐจากทั่วทุกภูมิภาค ที่บาดเจ็บ เสียชีวิตหรือทุพพลภาพจากเหตุการณ์ความไม่สงบในจังหวัดชายแดนภาคใต้ ประเทศไทยต้องสูญเสียงบประมาณจำนวนไม่น้อยนะคะที่มาจากภาษีของราษฎรในการแก้ปัญหาความไม่สงบจังหวัดชายแดนภาคใต้เพราะดังนั้นเนี่ยประชาชนทุกคนจึงจำเป็นต้องให้ความสำคัญนะคะ ยังเห็นว่าการยกเลิกคำสั่งคสช.ที่ 14/2559 เนี่ยจะทำให้นโยบายการแก้ปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ประชาชนมีส่วนร่วมถูกนำมาใช้อีกครั้งหนึ่งนะคะและฉันคิดว่าการมีส่วนร่วมในการแก้ปัญหาของประชาชนเนี่ยก็จะนำมาซึ่งความไว้เนื้อเชื่อใจระหว่างประชาชนกับรัฐ และจะเป็นแนวทางสำคัญในการแก้ปัญหาความขัดแย้งและความรุนแรงในจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่เพิ่มขึ้นในปัจจุบันนะคะนอกจากนั้นฉันยังเห็นว่า ในอนาคตเนี่ยก็มีควรที่จะมีการทบทวนและก็ปรับปรุงพระราชบัญญัติฉบับนี้นะคะให้สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันมีความเป็นประชาธิปไตยมากขึ้นโดยที่สภาที่ปรึกษาอาจมาจากการเลือกตั้งโดยตรงนะคะ และควรที่จะมีการให้ความสำคัญกับ การให้สัดส่วนที่คำนึงถึงความเท่าเทียมระหว่างเพศและกลุ่มเปราะบางต่างๆนะคะเรียนจึงสนับสนุนการยกเลิกคำสั่งคสช.ที่ 14/2559 เรียนเห็นว่าวุฒิสภาต้องไม่ยอมรับประกาศหรือคำสั่งใดๆที่ขัดต่อหลักการประชาธิปไตยและมาจากการทำรัฐประหาร วุฒิสภาต้องคืนอำนาจให้แก่ประชาชนโดยไว้วางใจให้คนท้องถิ่นมีโอกาสในการแก้ปัญหาของตนเองโดยการมีมติเห็นชอบการยกเลิกคำสั่งคสช.ฉบับนี้เป็นเอกฉันท์เช่นเดียวกับสภาผู้แทนราษฎรเพราะการเคารพความคิดเห็นคุณค่าและการมีส่วนร่วมของประชาชนทุกคนจะนำไปสู่การแก้ปัญหาที่ยั่งยืนในที่สุดค่ะขอบพระคุณค่ะท่านประธาน